สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด วันชัย สว ชี้ สามปัจจัยพารัฐบาลนับถอยหลัง สิบสอง กันยายน นายวันชัย สอนสิริ สว โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายวันชัย สอนสิริ ถึงอนาคตของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไปรอดหรือไม่ หลังผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล และเหตุการณ์ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ และนางนฤมลพินโยสินวัตร พ้นตำแหน่งรัฐมนตรี โดยระบุว่า ถามมาเยอะ พูดกันมาแยะ ว่าแล้วจะยังไงกันต่อ รัฐบาลจะไปรอดไหม นานอีกแค่ไหน ขอบอกว่า สามเรื่องนี้จะเป็นคำตอบที่ฟันธงตรงเปี้ยง ว่าจะรอดหรือไม่รอด และจะนานแค่ไหนอย่างไร หนึ่ง เมื่อผู้มีอำนาจแตกกัน รัฐบาลก็พัง สอง เมื่อพรรคร่วมแตกกัน รัฐบาลก็พัง สาม เมื่อมีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันชัดแจ้ง รัฐบาลก็พัง ก็ดูเอาแล้วกันว่ารัฐบาลตอนนี้ เข้าหรือกำลังเข้าข้อไหน เตรียมนับถอยหลังได้ นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวจากธรรมนัส นฤมล ดอดพบ บิ๊กป้อม ขอให้ขับพ้นเลขาธิการพรรคและเหรัญญิกพรรค ประวิตรกล่อมทำงานต่อย้ำไม่มีปรับโครงสร้าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากพรรคพลังประชารัฐ ว่าหลังปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลพินโยสินวัตร เหรัญญิกพรรคออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนำไปสู่การจับตาความเคลื่อนไหวอนาคตทางการเมืองของสองคนนี้ว่าจะทำงานกับพรรคพลังประชารัฐจะอยู่หรือไม่ หรือจะมีทิศทางอย่างไร ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่มีกระแสข่าวว่าถอดใจจะลาออกจากหัวหน้าพรรคก่อนจะยืนยันว่าไม่ลาออก และยังไม่มีการปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคนั้น แต่มีรายงานว่าสสบางส่วนที่ได้พบกับพลเอกประวิตรระบุว่าพลเอกประวิตรมีท่าทีที่เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม้จะยืนยันกับลูกพรรคว่าขอให้เชื่อมั่นในหัวหน้าพรรคทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง พรรคเวลานี้เหมือนเดิมๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลเดินทางมาเข้าพบกับพลเอกประวิตรที่มูลนิธิป่ารอยต่อ โดยขอให้พลเอกประวิตรขับออกจากพรรค แต่ได้รับการยับยั้งจากพลเอกประวิตรว่าจะออกทำไมอยู่ทำงานในพรรคเหมือนเดิม ความคืบหน้าล่าสุดพรรคเล็กชี้ช่องบิ๊กตู่ชิงยุบสภาก่อนร่างแก้รัฐธรรมนูญบังคับใช้ชี้เลือกตั้งบัตรสองใบพลังประชารัฐสู้ไม่ได้ พิเชษฐ์เผยหมอระวีไล่ตื้อภูมิใจไทยก้าวไกลเปลี่ยนใจลงชื่อยื่นศาลตีความแก้รัฐธรรมนูญชี้ช่องให้ประยุทธ์ชิงยุบสภาก่อนร่างแก้รัฐธรรมนูญบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนายพิเชษฐ์ สถิรัชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธรรมไทยกล่าวถึงการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญภายหลังรัฐสภามีมติเห็นชอบในวาระที่สามว่าพรรคเล็กขณะนี้มีเสียงแค่ ยี่สิบสาม เสียงซึ่งไม่พอยื่นศาลรัฐธรรมนูญแม้พรรคภูมิใจไทยและพรรคก้าวไกลจะไม่ร่วมเข้าชื่อกับพรรคเล็กส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่นายแพทย์ระวีมาศชมาดลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กำลังตามตื้อทั้งสองพรรคอยู่เพราะการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเป็นช่องทางดีที่สุดแต่ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพรรคขนาดกลางพรรคเล็กก็ไม่มีช่องทางสู้แต่อย่างน้อยได้ทำเต็มที่แล้วทั้งนี้พรรคเล็กมองว่าบัตรเลือกตั้งใบเดียวดีอยู่แล้วเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้มีตัวแทนกลุ่มอาชีพต่างๆเข้ามาเป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนนายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่าอย่างไรก็ตามแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราจะผ่านวาระสามแล้วแต่อาจไม่ได้ใช้ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเล่นการเมืองสมัยหน้าหรือไม่ถ้าไม่เล่นคงได้ใช้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเล่นการเมืองต่อมั่นใจว่าไม่ได้ใช้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแน่เพราะระบบเลือกตั้งสองใบไม่เป็นประโยชน์ต่อพลเอกประยุทธ์ที่ขณะนี้คะแนนนิยมย่ำแย่สู้ไปก็แพ้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลอีกทั้งสถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐ หักกันแรงมาก ถ้าประเมินแล้วสู้ไม่ได้พลเอกประยุทธ์อาจจะชิงยุบสภาก่อนที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ต้องกลับไปใช้กติกา รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันแทน กว่าที่ทุกอย่างจะเสร็จครบทุกขั้นตอนไปจนถึงแก้ไขพระราชบัญญัติพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสเสร็จก็ใช้เวลา สามถึงหก เดือนระหว่างนี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้อาจมีการยุบสภาในช่วงนี้นายพิเชษฐ์กล่าว
ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมกลบข่าวทิ้งเก้าอี้หัวหน้าพรรค หลังคนเข้าพบเผยเครียดน้อยใจบิ๊กตู่วันที่ สิบ กันยายนหลังจากการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งทั้งสองคนมีบทบาทสำคัญเป็นเลขาธิการพรรคและเป็นเหรัญญิกพรรค ของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเรื่องนี้ ผู้ที่เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคได้เปิดเผยว่า ผลจากการปลดรัฐมนตรีทั้งสองคนทำให้พลเอกประวิตรถึงกับเคร่งเครียด จนนอนไม่หลับเพราะน้อยใจต่อการตัดสินใจครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ล่าสุดนะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ถึงกระแสข่าวเตรียมลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐว่าไม่ลาออกจะลาออกทำไมไม่ลาออกส่วนที่มีกระแสข่าวปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรค ก็ ไม่มี ทุกอย่างเป็นไปตามปกติตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็ยังเหมือนเดิม ที่ต้องชี้แจงเพราะข่าวที่ออกมาทำให้ลูกพรรคตกใจ ส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีก็ไม่มี ตอนนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่างลงก็ให้รัฐมนตรีทำหน้าที่ไป ปรับครม.ก็ไม่มีปรับ เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่า จะให้นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พลเอกประวิตรกล่าวย้ำว่าไม่มีการปรับตำแหน่งที่ว่างลงให้รัฐมนตรีว่าการทำหน้าที่ได้ ยืนยันไม่มีการปรับทั้งสิ้น รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับบิ๊กตู่หักบิ๊กป้อมปลดธรรมนัสยิ่งระอุการสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีอาจจะเป็นการแสดงความเด็ดขาดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ผลสะเทือนที่ตามมามีมากมายหลายด้านจนน่าสงสัยว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกทิศถูกทางหรือไม่และอาจจะยิ่งทำให้รัฐบาลสั่นคลอนมากขึ้นไปอีก จุดสำคัญก็คือความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตร
วงษ์สุวรรณพี่ใหญ่ของสามปอไม่น่าแปลกใจที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปกันทั่วว่านี่คือการตัดสินใจของบิ๊กตู่ที่เป็นการหักกับบิ๊กป้อม พูดกันทั้งเมืองว่าบิ๊กตู่หักบิ๊กป้อมไม่ใช่แค่ไปปลดคนรอบตัวของบิ๊กป้อมทั้งธรรมนัสและนฤมลเท่านั้นแต่เป็นการตัดสินใจที่บิ๊กป้อมไม่ได้รับรู้มาก่อนบิ๊กตู่ไปดำเนินการจนเสร็จสิ้นกระบวนการมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้วโดยบิ๊กตู่ไปแจ้งกับบิ๊กป้อมในภายหลังไปแจ้งที่บ้านป่ารอยต่อห้าจังหวัด ในกรมทหารราบที่หนึ่ง ช่วงบ่ายวันที่เก้ากันยายนก่อนที่ราชกิจจานุเบกษาจะเผยแพร่ประกาศพระบรมราชโองการไม่นานนัก เล่นเอาบิ๊กป้อมเมื่อฟังข่าวที่บิ๊กตู่มาแจ้งให้ทราบแล้ว ถึงกับอึ้ง เพราะก่อนหน้านี้ จะพบพลเอกประวิตรยืนยันมาตลอดว่า ปัญหาความขัดแย้งก่อนลงมติ ญัตติไม่ไว้วางใจนั้นจบหมดแล้วย้ำด้วยว่าจะไม่มีการปรับครม.ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เพราะบิ๊กป้อมเป็นผู้ลงมายุติศึกความขัดแย้งสั่งเบรกกลุ่มธรรมนัส จนยอมจบ ยอมโหวตให้นายกตามสัญญาแต่ลงเอยด้วยบิ๊กตู่ไม่ยอมจบ ดังที่รู้กันว่าก่อนการโหวตญัตติซักฟอกรัฐบาลนั้นเกิดความเคลื่อนไหวในหมู่ของสสพลังประชารัฐกลุ่มหนึ่งที่มองว่ากระแสประชาชนไม่พึงพอใจ ในการจัดหาวัคซีนจนทำให้โควิดระบาดหนักประกอบกับประเด็นความห่างเหินระหว่างนายกกับพรรคพลังประชารัฐที่มีมาตลอด จึงเกิดแนวคิดโหวต โดยฟังเสียงประชาชนที่ยากลำบากเป็นหลัก และเพื่อเป็นการหาทางออกให้กับการเมืองไทยที่เต็มไปด้วยความอึมครึม แต่ก็โดนเบรกโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยืนยันกับร้อยเอกธรรมนัสว่าความสัมพันธ์ของสามปอ สำคัญที่สุด ห้ามทำอะไรที่มีผลให้แตกกันเด็ดขาด แนวคิด จะโหวตไม่เอาบิ๊กตู่ฝ่อลงไป ก่อนที่จะเกิดกระแสขึ้นมาอีกในช่วงที่ฝ่ายค้านเปิดอภิปรายในสภา และชาวบ้านเริ่มเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง จนบิ๊กป้อมต้องเรียกประชุมด่วนเพื่อสั่งเบรกอีกครั้ง และยังนัดนายกไปที่บ้านป่ารอยต่อพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสเพื่อยืนยันต่อหน้าว่า จบแล้วแน่นอน แต่ลงเอยยังมีการปลดธรรมนัสแปลว่าอีกฝ่ายไม่จบ จากนี้สัมพันธ์สามปอจะเป็นเช่นไร และรัฐบาลจะยิ่งสั่นคลอนหรือไม่